Toyota Revo เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ คันนี้พร้อมบรรทุกมากๆ ได้ปีใหม่โฉมใหม่เลย ใครที่หาสีแบบนี้อยู่มาหาเนเน่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่พาลูกค้านะคะ มาพบกับ Toyota Revo เครื่องยนต์ 2.4 ตอนเดียวพร้อมบรรทุกค่ะ เดี๋ยวจะพาชมตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถเพราะคันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำนกพิราบนะจ๊ะ คันนี้นะเนเน่บอกเลยว่าใครชอบหน้าใหม่รถปี 21 นะคะ ต้องรีบมาจับมาจองจ้าตาไฟนะคะ ใสๆสวยๆเลยลูกค้า และจะบอกว่าตาไฟรีโวนะคะ สว่างสดใสกันสุดๆนะ มาดูกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะล้อหน้านะเป็นล้อกระทะเดิมจาก toyota เลยนะ ยางนะคะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าคันนี้ เขาเพิ่งเข้ามานะ ใครที่อยากได้รีบมาจับมาจองค่ะ ไฟเลี้ยวมีมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะ โลโก้นะคะไฮลง Hilux นะคะ อยู่ครบหมดคันนี้มีคิ้วมาให้แล้วนะคะ และถ้าใครจองกับเนเน่วันนี้ นอกจากจะได้ยางใหม่ค่ะ เอาฟิล์มใหม่ไปด้วยเลยนะจ๊ะรอบคัน คันนี้นะคะที่จับนะคะเป็นสีดำมีที่กันเล็บให้ด้วยนะจ๊ะใครพาสาวๆขึ้นรถนะ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเป็นรอยเด้อ อ่ะเปิดให้ดูด้านในสักนิดนึงนะคะ ให้เห็นถึงความสวยงามนะจ๊ะคันนี้ย้ำอีกรอบว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวสปาให้นะคะ ทั้งภายนอกภายใน รวมไปถึงเบาะและห้องเครื่องด้วยนะคะคันนี้คอกขึ้นมาให้แล้วนะคะคอกสูงทั้งหมด 10 ชั้นนะเอาออกไปใช้งานได้เลยนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าจ๋าใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะล้อหลังคันนี้นะคะ ได้เป็นเพลาลอยทุกคนเพลาลอยของ TCPY นะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางมิชลิน XCD2 นะ คัสซีสวยๆ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะคะ เอาไปบรรทุกได้เลยใครที่อยากบรรทุกหนักบรรทุก 5 ตันขึ้นไปนะ คันนี้เอาอยู่แน่นอนนะจ๊ะ มาค่ะ ให้ดูความพร้อมบรรทุกของเขานะ นี่นะจ๊ะด้านหลังนะ สวยๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะ รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบหมดนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ จับจองได้เลยมาจับมาจองได้เลยนะคะ และใครอันนี้ให้เฉพาะลูกค้านะคะ ที่ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ รวมไปถึงลูกค้าที่ walk in มาหน้าร้านแจ้งว่ามาหาพี่เนเน่อายุน้อย100โล ลูกค้าเอาไปเลยค่ะ เติมน้ำมันให้เต็มถังรวมไปถึงนะคะ วันที่รับรถไปแล้วนะ ช่วยเติมน้ำมันกันอีก 6 เดือนนะคะ คันนี้นะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power ทุกคน หน้าจอมีมาให้ครบนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ AUX ได้เลยเบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยเด้อคันนี้นะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ เช็ดถูง่ายนะ คันนี้นะคะ เกียร์กระปุก 6 สปีดไปเลยจ้า หลายๆ คนชอบกังวลว่า รถตอนเดียวมักจะเป็นแบบแมนนวลมือหมุนใช่ไหม ตัวนี้นะคะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างหรือกระจกมองข้างนะคะ มาจ้ะตามเนเน่มาเดี๋ยวจะพาชมห้องเครื่องคันนี้กันค่ะ ให้ดูเลยจ้าห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเนเน่สปาให้นะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ รอยมาร์กรอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามา ช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นเบอร์โทรสะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้นได้เลย คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นค่ะ 529,000 บาทเท่านั้น อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาคันนี้มีแค่คันเดียวช้าหมดอดแน่นอนนะคะ วันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ